Dog Man เป็นเรื่องราวของเด็กชายที่ถูกพ่อทำทารุณตั้งแต่วัยเด็ก หนังเริ่มต้นจากตำรวจเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ชื่อว่าดัก เป็นชายแต่งหญิง และเมื่อตำรวจได้ตรวจสอบหลังรถก็ต้องตกใจ เพราะพบหมาหลายสิบตัว ตำรวจจึงติดต่อเอเวอรีน จิตแพทย์สาว ให้ลุกขึ้นมาคุยกับดัก ซึ่งดักในตอนนั้นก็มีสภาพที่เต็มไปด้วยเลือดและบาดแผล ดักถามถึงชีวิตของเอเวอรีน เมื่อเห็นเธอเปิดใจเล่าถึงชีวิตส่วนตัว เขาจึงยอมเล่าเรื่องของตัวเองว่า เขาก็มีลูกเช่นกัน แต่ไม่ใช่คน เป็นหมากว่าร้อยร้อยตัว และพวกมันยังเคยช่วยเขาไว้หลายครั้ง ยิ่งดักรู้จักคนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรักหมามากขึ้น เพราะพวกมันมีคุณสมบัติที่มนุษย์ไม่มีหลายอย่าง เช่นมีความสวยงามที่ปราศจากความเย่อหยิ่ง ความเข้มแข็ง กล้าหาญ และมีคุณธรรม แต่ข้อเสียคือมันไว้ใจมนุษย์ ดักเริ่มเล่าเรื่องในวัยเด็ก เขาอยู่กับพ่อที่ชอบทารุณ มีพี่ชายคลั่งศาสนาชื่อริชชี่ และแม่ที่อ่อนแอ พ่อหารายได้ด้วยการเลี้ยงหมาไว้ใช้แข่งกัดกัน วันต่อมาริชชี่ฟ้องว่า ดักแอบให้อาหารหมา พ่อของเขาจึงจับเขาขังไว้กับฝูงหมา แต่แทนที่เขาจะโดนทำร้าย พวกหมากลับมาปลอบใจเป็นเพื่อนและคอยปกป้องเขา ทางด้านแม่แอบเอาอาหารกระป๋องมาให้เขา และเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านไป โดยที่กำลังท้องได้7 เดือน หลายวันต่อมา มีแม่หมาตัวหนึ่งคลอดลูกออกมา ลิชชี่เห็นเข้าจึงไปฟ้องพ่อ แต่ดักปกป้องหมาแม่ลูกสุดชีวิต ซึ่งพ่อของเขาก็เอาปืนมายิงจนทำให้นิ้วก้อยของดักขาด ลิชชี่เข้ามาต่อว่าดักว่าทำตัวเหมือนสัตว์และทำให้แม่หนีไป เมื่อไม่มีคน ดักเอานิ้วที่ขาดใส่ถุง สั่งหมาให้คาบไปบอกกับตำรวจ ทำให้ตำรวจเข้ามาจับพ่อและจับลิชชี่เข้าคุก พ่อฆ่าตัวตายในคุก ลิชชี่ติดคุกเพียง8 ปี เพราะประพฤติตัวดี วันที่ลิชชี่ออกจากคุก มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น นั่นคือ มีหมาหลายสิบตัว รุมกัดเขาจนตาย ส่วนดักเมื่อออกจากโรงพยาบาล ก็ถูกส่งไปอยู่บ้านพักพิง เขาได้พบกับหญิงสาวชื่อซาลมา ที่มาชวนคุย สอนแต่งหน้า และเล่าเรื่องเชคสเปียร์ให้ดักฟัง ดักหลงรักซาลมาและหลงไหลในละครเวทีทันที ต่อมาเมื่อดักโตขึ้น ก็ออกตามหาซาลมาที่กลายเป็นนักแสดงชื่อดัง ดักนำของขวัญมาให้และสารภาพรัก แต่ซาลมาบอกว่าเธอมีคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงานด้วย ดักเสียใจมาก แต่ก็ยังยินดีกับซาลมา และโชคร้ายก็มาเยือนดักอีกครั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่มาบอกว่าจะตัดงบสถานสงเคราะห์หมาของเขา ดักจึงนำน้องหมาทุกตัวหนีไปอยู่บ้านร้าง และเริ่มหางานทำ แต่ดักผู้พิการยืนได้ไม่กี่ก้าว จึงถูกปฏิเสธ ต่อมาเขาไปที่โรงละคร และขอแสดงให้ผู้กำกับดู ในที่สุดเขาก็ได้งานเป็นแดรกควีนชื่อดัง ซึ่งสาวๆที่นั่นต่างก็ช่วยเหลือเขา ทำให้เขามีเงินมาซื้ออาหารเลี้ยงน้องหมา แต่ก็ยังไม่พอ จนดักเห็นความฉลาดของน้อง จึงเริ่มสั่งให้พวกมันขโมยของตามบ้านคนรวย จนแก้ปัญหาไปได้ระยะหนึ่ง ตำรวจชื่อแอ็กเกอร์ เริ่มสืบจนถึงตัวดัก และแอบตามเขาไป ซึ่งดักก็รู้ล่วงหน้า เลยบอกน้องหมาให้เตรียมตัวไว้ แอ็กเกอร์ยิงปืนขู่ดัก สั่งให้บอกที่ซ่อนสมบัติ ดักให้ของทั้งหมด และชวนแอ็กเกอร์กินข้าว โดยดักทำกับข้าวเอง ระหว่างนั้นเขาเคาะกระทะ3ครั้ง บรรดาหมาได้รับสัญญาณจึงรุมทำร้ายแอ็กเกอร์จนตาย คืนต่อมา ดิเอโก้มาเฟียสุดโหด นำเหล่าอันธพาลบุกมาฆ่าดัก เพราะแค้นที่ถูกหมาของดักจะกัดลูกป๋องแปงถ้าไม่ยอมออกจากเมือง ดิเอโก้แกล้งรับปากยอมแพ้ แต่แอบสืบว่าดักอยู่ไหน แถมยังลากฮวนเพื่อนของดักมาด้วย ดิเอโก้ยิงปืนใส่ฮวน ทำให้ดักรู้ว่ามีผู้บุกรุก ดักหันไปสั่งน้องหมาทั้งหมดว่าให้จัดการกับคนร้าย บรรดาคนร้ายถูกน้องหมาลากไปฟัดจนตายทีละคนสองคน และดักก็ยิงปืนฆ่าคนร้ายด้วย ดิเอโก้เห็นว่าลูกน้องตายเกือบหมด เลยเรียกพวกมาเพิ่ม แต่ก็โดนดักและหมาลุมจัดการอีก ดิเอโก้ยิงถูกดัก ดักจึงรีบคลานหนี ดิเอโก้ตามมาจะฆ่าดัก ปรากฏว่ากระสุนหมด เหล่าน้องหมาจึงลุมกัดดิเอโก้จนตาย หนังตัดมาจุดเริ่มต้นอีกครั้งคือตอนที่ดักโดนตำรวจจับ ซึ่งบรรดาน้องหมาทุกตัววิ่งหนีหายไป ในขณะที่ดักนั่งหัวเราะ จิตแพทย์สาวเอเวอลีนที่ฟังจนจบบอกว่าจะหาทางช่วยดักเท่าที่จะทำได้ โดยดักก็บอกขอบคุณ ยามค่ำ เอเวอลีนเดินออกจากสถานีตำรวจ มีเสียงหมาหอน และบรรดาหมาก็มารวมตัวกันบุกเข้ามาในสถานี ตำรวจที่เฝ้าอยู่ช็อกจนเป็นลม น้องหมาคาบกุญแจมาทิ้งไว้หน้าห้องของดัก ทำให้เขาหนีออกมาได้ เป็นเวลาเช้าพอดี ดักเดินมาถึงโบสถ์แห่งหนึ่ง แล้วล้มตึงลงไปที่พื้น บรรดาน้องหมาต่างลุมล้อมดักที่ตายไปแล้ว ในตอนจบภาพตัดมาที่เอเวอลินอุ้มลูก โดยมีหมาโดเบอร์แมนอยู่นอกบ้านกำลังมองมาที่เธอ